สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแม่บุ๋ม Jarunee สะใภ้นอร์เวย์นะคะ วันนี้แม่บุ๋มก็มีเมนูอาหารไทยอร่อยอร่อยมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทำค่ะ อันดับแรกแม่บุ๋มก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นิดเดียวก็พอ เดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ แล้วก็ผัดกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้เขาออกสีเหลืองอ่อนๆทองๆค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ นี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เหลืองอ่อนๆ เสร็จแล้วแม่บุ๋มก็จะใส่หมูนะคะ แม่บุ๋มใช้เนื้อหมูสันนอกค่ะ แล้วก็หั่นบางๆค่ะ จะใช้เนื้อหมูสันนอกหรือสันในก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ หรือว่าจะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นสันคอหมูก็ได้อีกค่ะ เราเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราชอบแบบไหนใช้ได้หมดค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปสักพัก ผัดไปจนรู้สึกว่าหมูใกล้สุกค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยค่ะ โอเค ต่อไปเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วแม่บุ๋มก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ เราจะผัดแครอทให้เขาแค่เขาพอสลดนะคะ ต่อไปแม่บุ๋มก็จะเติมน้ำเปล่าไปหน่อยนึงค่ะ เพื่อเราได้น้ำซอสเยอะขึ้น แล้วแม่บุ๋มก็จะใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ หั่นที่เราไม่ใส่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าผักแต่ละอย่างจะสุกง่าย แล้วก็สุกยากค่ะ ถ้าใส่พร้อมกันเลย บางผักชนิดก็จะสุกพอดี บางผักชนิดก็จะเปื่อยเกินไปค่ะ เราก็เลยใส่ไม่พร้อมกันค่ะ เราก็จะใส่แตงกวาลงไปนะคะ และสิ่งสุดท้ายคือมะเขือเทศค่ะ อันนี้ถือว่าผัดเปรี้ยวหวานหมูของเราเป็นอันว่าเสร็จค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆง่ายนิดเดียวค่ะ นี่ก็ตักเสิร์ฟนะคะกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ง่ายๆนิดเดียวค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงทำตามนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่บุ๋มด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ